สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube X Army Channel นะครับ วันนี้ที่ค้างกันไว้นะครับ เราก็จะมาดูในส่วนประกอบเป็น Optional อีกหนึ่งชิ้นของหมวกบิน เอช จี ยู ห้าสิบหก นะครับ อันนี้นี่ครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ มีชื่อว่า Maxillofacial Shield นะครับหรือเป็นตัวย่อว่า MFS นะครับ ลักษณะมันก็ครับเป็นคล้ายๆว่าเป็นหน้ากาก เป็นหน้ากากที่ปกป้องส่วนล่างของใบหน้าของเรานะครับ ตั้งแต่จมูกลงมาเลยครับ ถึงคางครอบคางหมดเลยนะครับ ประโยชน์ของมันและคุณลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเล่าไปตามวิดีโอนี้อ่าแล้วก็ไอ้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็น Maxillofacial Shield ของแท้นะครับ ของแท้นะครับ ของแท้เนี่ยจะดูได้อย่างไร ดูได้จากดูง่ายมากครับ นี่เลย ดูจากตัวสกรูตัวนี้นะครับ สกรูตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่สกรูขนาดไม่ใหญ่มากหรือไม่เป็นสีใส หรือมาพ่นทับแล้วหัวข้างในนั้นน่ะจะเข้ากับปัจจัยปักจีบได้ดีครับ ปักจีบได้ดี แล้วก็ตัวรับนะครับ ตัวรับด้านในสังเกตไหมครับ นี่ฮะ ตัวรับสกรูด้านในนั้นจะเข้ากับสกรูได้พอดี นี่ครับ จะเป็นลักษณะเป็นสีเป็นเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นเป็นปีเนียมเป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่จะมีความแข็งแรงและยึดเกาะตัวสกรูได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ข้างในนี้จะมี เอ็น เอส เอ็น ไว้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นหมายเลข หมายเลขนะครับ เป็น แอล ซี ตรงนี้ เป็นชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ต่อไปและรอบๆเนี่ยรอบๆนะครับ ก็จะเป็นยางนะเป็นยางตรงนี้ เป็นยางครอบไว้ ครอบไว้เพื่อป้องกันรอย ป้องกันขอบนะครับ แล้วก็วัสดุของมันเนี่ยทำจากไฟเบอร์กลาส น้ำหนักเบา และมีความแข็งแกร่งมาก สามารถทนป้องกันลมได้ ประโยชน์มันนะ ป้องกันลม เวลาเราครอบใช้กับหน้ากากกับหมวกแล้วเนี่ย มันจะทำให้ป้องกันลมที่จะมาพัดเข้ามาโดนไมค์ของเรานะครับ ไมค์ก็สามารถเก็บไว้ข้างในหมวกได้ ตัวเอาตัวเนี้ยครอบไว้อีกทีหนึ่ง ใช้ในการเวลาเราบินหรือเวลาเราอยู่ภาคพื้นนะครับ เวลาเราจะคุยอะไรเงี้ยป้องกันป้องกันฝุ่น ป้องกันละอองได้ที่จะเข้ามาปะทะใบหน้าเราโดยตรงนะครับ แล้วก็เอา visor ลงนะครับ ป้องกันปิดมิดชิดเลย ทำให้ผู้ใช้นั้นมั่นใจนะครับ แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะตัวพลาสติกที่ยึดนั้นนะครับ ก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นี่ฮะตัวล็อกเป็นตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นพลาสติกครับ พลาสติกเป็นพลาสติกแข็ง มีความยืดหยุ่นครับ มีความยืดหยุ่นแต่ยืดหยุ่นน้อยครับ เป็นพลาสติกแข็งมีความยืดหยุ่นน้อย ทนทานนะครับ ทนทานเลย อันนี้เป็นตัวล็อก ตัวนี้จะติดอยู่กับหมวก จะติดอยู่กับหมวกบินนะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งจะดูของแท้เป็นยังไง วัสดุนะครับ เป็นพลาสติกแข็งเหมือนกัน ติดแข็งเลยนะครับ ไม่อ่อนนะครับ ไม่อ่อน พลาสติกแข็งยืดหยุ่นได้นิดเดียวครับ เฉพาะไอ้ตัวนี้เพื่อให้เราเข้ากับล็อกได้ดี ตัวสกรูเนี่ย ตัวสกรูเหมือนกันกับที่ติดกับตัว Maxillofacial Shield นะครับ ก็จะมีตัวรับเหมือนกัน ก็เป็นตัวรับแบบนี้นะครับ ของแท้จะเป็นตัวรับแบบนี้ นี่ เป็นตัวเรียมอย่างนี้นะครับ การติดตั้ง การติดตั้งจะมีคู่มือที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ การติดตั้งนั้นง่ายมากนะครับ ในการเอาวงเวียนมาแล้วก็วัดแล้วก็เจาะไปตามรูตามขนาดไซส์ของหมวกแต่ละใบนะครับ องศาจะแตกต่างกัน ท่านใดติดตั้งไม่ได้หรือได้มาแล้วจำไม่ได้ก็ลองติดต่อมาครับเผื่อจะมีแนวทางให้ หรือจะดูโหลดคู่มือตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ นี่ฮะ ตัวอย่างครอบเป็นอย่างนี้นะฮะ ป้องกันสะเก็ดจากการถูกอาวุธยิงลงพื้นเข้ามากระเด็นเข้าหน้า หรือการยิงบนอากาศยานปลอกกระสุนกระเด็นนะครับ เข้ามาเข้าหน้าก็ได้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ป้องกันสะเก็ดได้ด้วยนะครับ นี่ของแท้นะ ทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับ นี่ฮะ ห้าสิบห้า ฟุตต่อวินาทีในความเร็วที่เราป้องกันได้นะครับ นี่จากคู่มือนะ อ่ะนะครับ เป็นอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งซึ่งเป็น option นะ option เสริมนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมาก นอกจากให้ความดุดันแล้วยังเป็นประโยชน์อย่างมาก ท่านใดสนใจก็หรือมีความรู้เพิ่มเติม หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาสามารถมาแชร์ความรู้กันได้นะครับ ที่เพจ X Army แฟนเพจ X Army หรือช่อง YouTube X Army Channel ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นความรู้และวิทยาการกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ